คนไทยเชื่อว่าการทำบุญกับเด็กด้อยโอกาสและเด็กกำพร้าเนี่ยจะช่วยส่งอานิสงส์ให้เราได้มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนยินดีช่วยเหลือ และการทำบุญเนี่ยก็ยังช่วยทำให้เราอบอุ่นไปด้วยมิตรภาพรอบตัวด้วยค่ะ
ไหมคะกับการไปเที่ยวทะเล
ไม่กลัวครับ อยากไปเที่ยวทะเลอีกครับ
นอกจากไปเที่ยวทะเลหนูอยากไปเที่ยวที่ไหนอีกลูก
อยากไปเที่ยวที่สวนสัตว์กับสวน สนุก
ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ขวัญอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาทำบุญปีใหม่ไปด้วยกันค่ะ พวกเราชาวพิมพ์ธาราบีชรีสอร์ทขอเชิญชวนทุกท่านส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ร่วมใจเป็นสะพานบุญในโครงการ พิมพ์ธาราพาน้องเที่ยวเพื่อเด็กๆในโรงเรียน อนุบาลหมู่บ้านเด็กสานรักจากอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ พวกเราขอพาอาสาพาเด็กๆเนี่ยไปเยี่ยมชมและเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้ เปิดประตูสู่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง พักผ่อนเที่ยวทะเลหาดแหลมแม่พิมพ์ 2 วัน 1 คืน ในวันที่ 4-5 มกราคม 2567 นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าถ้าน้องๆเขาได้มาเห็นทะเลครั้งแรกเนี่ยเขาอยากจะทำอะไรบ้างนะคะ แล้วเขาตื่นเต้นขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
คะเด็กๆถ้าไปทะเลเด็กๆอยากทำอะไรเป็นสิ่งแรกน้องโน้ตจะทำอะไรลูก
ว่ายน้ำ
อยากว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำทิวลิปอยากทำอะไรคะ
อยากว่ายน้ำอยากเก็บขยะที่ใต้น้ำ
อ่า
ลงไปดำน้ำใต้น้ำอยากเล่น น้ำแล้วไปจับเต่า
โรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสานรักเนี่ยมีน้องๆวัยอนุบาลนะคะ อายุ 3-6 ปีนะอยู่รวมกันเนี่ยถึง 60 คนเลยนะคะ ที่นี่ก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่ 2 ที่ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็มอบโอกาสให้กับน้องๆ ได้มีพัฒนาการที่เหมาะสมในช่วงวัยค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะจะได้มาเห็นทะเลครั้งแรกที่พิมพ์ธาราบีชรีสอร์ทก็ด้วยความช่วยเหลือจากทุกๆท่านนะคะ ยอดบริจาคนี้สามารถช่วยทำให้เด็กๆเนี่ยสานฝันเป็นจริงได้นะคะ คือเด็กๆจะได้มาเห็นทะเลแล้วก็มาเล่นน้ำทะเลที่นี่ค่ะ และยอดบริจาคของท่านนะคะ ก็ยังสามารถที่จะนำไปใช้ลดหย่อนภาษีของปีนี้ได้ด้วยนะคะ สิ่งที่น้องๆทั้ง 60 ชีวิตนะคะ จะได้จากโครงการพิมพ์ธาราพาน้องเที่ยวก็คือ รถทัวร์สำหรับเดินทางไปและกลับค่ะ ที่พักพิมพ์ธาราบีช2 วัน 1 คืน อาหารเช้ากลางวันเย็นสำหรับน้องๆ และเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลค่ะ รวมถึงสถานที่จัดกิจกรรมฝึกพัฒนาการด้วยค่ะสำหรับเงินบริจาคทั้งหมดนะคะ เราจะรวบรวมส่งให้กับมูลนิธินะคะ เพื่อให้มูลนิธิเนี่ยได้เป็นผู้จัดการค่าใช้จ่ายต่างๆ ด้วยตัวเองนะคะ ใครที่อยากจะสานฝันให้น้องๆเนี่ยร่วมบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ได้เลยนะคะ
หนูขอขอบคุณในที่พวกหนู ที่พี่พานพวกหนูไปเที่ยวทะเลขอบคุณค่ะ